สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของชาวราศีพิจิกค่ะ เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ประจำเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะหนาการทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะหนาการทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นแบบสไตล์ของนั่นเองนะ ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะหนา เอาล่ะ มาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะคะของชาวราศีพิจิกประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า Page of Pentacles นะคะคุณเนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่งตั้งแต่อายุยังน้อยนะ เป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ เป็นคนที่แบบว่า ไปได้ไกลกว่าคนที่อายุมากกว่าคุณนะ ชีวิตคุณเนี่ยก้าวหน้านะคะ The Hangman นะ คุณเป็นคนที่คิดมากนะคะ และก็เป็นคนที่เครียดง่ายจริงจังกับทุกๆอย่างที่คุณทำนะ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ กังวลใจวิตกจริตนะคะ สิบเหรียญนะคะคุณนะจะมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะ หรือว่าสิ่งที่คุณทำนั้นนะ คุณจะได้รับเงินเข้ามาแบบปังๆมากๆ หรือว่า ธุรกิจของคุณเนี่ยสร้างรายได้ให้คุณเนี่ยเป็นกอบเป็นกำนะคะ King of Swords นะ คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาชัดเจนนะคะ รักความถูกต้องแล้วก็รักความยุติธรรมมากๆนะ ทำอะไรเนี่ยคุณก็มักจะแบบ วางแผนนะคะ หรือว่า ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ คุณเป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือมากๆ เพราะว่าคุณเนี่ยยึดหลักความถูกต้องหรือว่า พูด มีแต่เนื้อหาสาระนะ ทำให้คุณเนี่ยนะมีแต่คนเนี่ยนับถือหรือว่าเคารพยำเกรงคุณนะคะ หกถ้วยนะคะ มาบอกว่าคุณนะคะ จะมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งเก่าๆ วนเวียนกับสิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆนะคะ อ่า อาจจะเป็นทั้งงานเก่าหรือคนเก่าๆนะ หรือเพื่อนร่วมงานนะ ที่แบบเคยรู้จักมานะ ห่างหายกันไปนานก็จะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อกลับมาพูดคุยนะคะ หรือว่าคนไหนที่ทะเลาะกันก็จะมีโอกาสที่จะได้คืนดีกันนะคะ Eight of Wands นะ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะ เป็นคนที่ชอบวางแผนนะ แล้วก็รู้จักในการเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งถ้าหากว่าคุณพลาดนะ คุณจะแบบ ยอมรับแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ให้ชีวิตของคุณเนี่ยก้าวหน้าแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะ หรือบางคนเนี่ยนะ ถ้าจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือว่าแบบเปลี่ยนงานก็จะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะ หรือว่ามีโอกาสที่จะได้แบบ เรียกไปสัมภาษณ์นะคะ เริ่มต้นอะไรที่ใหม่ๆนะคะ The Sun นะบอกว่าคุณเนี่ยนะเป็นคนที่มีแบบ แสงสว่างหรือว่ามีความคิดบวกให้กับตัวเอง เวลาที่คุณทำอะไรคุณมักจะประสบความสำเร็จเพราะคุณคิดบวกนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ มองอะไรที่แบบว่าในแง่บวกนะคะ ไม่ได้มองอะไรที่แง่ลบนะ ทำให้คุณเนี่ยแบบมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำหรือว่ากับสิ่งที่คุณเริ่มต้นนะ ชีวิตคุณเนี่ยจะมีความแบบเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู มั่งคั่งร่ำรวยนะจากความสามารถของคุณนะ อ่า The Star นะ คุณจะมีชื่อเสียงทางด้านธุรกิจหรือว่าการงานที่คุณทำนะ ธุรกิจหรือว่าการงานที่คุณทำเนี่ยจะไปได้สวยนะ มีคนยอมรับนะ มีคนชื่นชม แล้วก็มีความปังปุริเย่นะ สร้างชื่อเสียงให้กับตัวคุณแล้วก็คนในครอบครัวนะคะ แปดไม้นะ คุณจะมีโอกาสที่จะก้าวหน้านะ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทางด้านงานหรือว่าธุรกิจนะ คนไหนที่ทำงานประจำมีโอกาสที่จะได้รับโปรโมทให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีหน้าที่ที่สำคัญที่จะได้รับผิดชอบนะ เจ้านายนะคะ ไว้ใจให้คุณทำงานนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถรับผิดชอบงานได้ดีนะคะ ผลงานโดดเด่นนะ The Hermit นะ ตัวคุณเป็นคนที่มีความเก่งวิชาแก่วิชานะ แต่ว่าไม่แสดงตัวหรือว่าไม่อวดวิชานะ คือเป็นคนไม่พูดแต่ทำจริงนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนแบบจริงจังอะนะ เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังตรงไปตรงมา ไม่พูดแต่ลงมือทำแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำด้วยนะ ไม่ใช่เหมือนคนอื่นที่แบบว่า พูดเอาแต่น้ำนะ แต่ว่าเวลาลงมือทำเนี่ยผลงานไม่ค่อยออกมาดีนะ แต่ตัวคุณเนี่ยนะไม่พูดแต่ทำและผลงานออกมาดี แล้วก็ประสบความสำเร็จนะ สองเหรียญนะ มาบอกว่าตัวคุณเนี่ยนะกำลังลังเลที่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะ กังวลใจนะ เลือกไม่ถูกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ กังวลใจนะ เพราะว่ามีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องได้เลือกแล้วก็ตัดสินใจนะคะ แล้วก็หกเหรียญนะบอกว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะชอบทำบุญเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะสิ่งนี้แหละที่ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะเพราะตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบทำบุญเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะแล้วก็ใจดีด้วยใจงดงามนะอ่าแล้วเวลาที่คุณมีอะไรเนี่ยคุณก็ไม่ค่อยหวงนะคุณชอบให้แล้วก็คุณชอบช่วยเหลือคนอื่นนะสิ่งนี้แหละนะที่ทำให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะนี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปของชาวราศีพิจิกประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะนะเอาล่ะ มาดูซิว่าทางด้านการงานนะเป็นยังไงบ้างนะคะการเคลื่อนไหวที่กระฉับกระเฉงนะคะคุณเป็นคนที่ทำงานอะไรเร็วนะคะเป็นคนที่ทำงานคล่องแคล่วว่องไวนะคะเป็นคนที่แบบว่าแบบฉลาดนะคะเรียนรู้อะไรได้เร็วด้วยนะคะยอมแพ้ยอมจำนนนะคะคุณมักจะเป็นคนที่ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบทำใจได้ยอมรับได้แล้วก็ไม่ฝืนโชคชะตานะมีสตินะคะถ้าหากว่าคุณทำอะไรพลาดเนี่ยคุณจะยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็แก้ไขแบบอย่างรวดเร็วนะสิ่งนี้แหละทำให้คุณเนี่ยนะสามารถแบบควบคุมสถานการณ์ในเรื่องของงานได้ดีมากๆเพราะคุณมีสติในการแบบจัดการหรือว่าแก้ไขปัญหานั่นเองนะลำดับความสำคัญนะคุณจะแบบเรียบเรียงหรือว่าจัดการนะคะแล้วก็วางแผนนะว่างานไหนสำคัญงานไหนที่แบบด่วนและก็ไม่ด่วนนะคุณจะวางแผนดีมากๆทำให้งานนั้นน่ะออกมาดีและประสบความสำเร็จเพราะว่าคุณเนี่ยเรียงลำดับความสำคัญนั่นเองนะคะโอเคนะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะจ๊ะ โมกษะแห่งกาลีนะคะก็คือการเข้าใจตัวเองรู้ตัวเองนะอ่าตัวคุณเนี่ยรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่นะคะถ้าคุณรู้ตัวเองเข้าใจตัวเองนะงานทุกอย่างจะประสบความสำเร็จตามที่คุณมุ่งหวังตั้งใจนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ยอมรับผิดถ้าหากคุณผิด คุณไม่ใช่ฝืนแบบว่าอุ๊ยฉันไม่ได้ผิดนะทั้งๆที่ตัวเองผิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ถ้าหากผิดคุณก็จะยอมรับแล้วก็รีบแก้ไขนะสิ่งนี้แหละทำให้คุณเนี่ยมีไหวพริบนะคะ อ่ากาลีกาปาลีนะคือพระแม่กาลีช่วยดูแลรักษาคนที่ป่วยให้หายป่วยนะคะอ่าก็คือ ถ้าหากมีปัญหาคุณรีบแก้นะคุณจะไม่รอหรือว่าคุณจะไม่ช้านะคะสิ่งนี้แหละทำให้คุณเนี่ยนะคะแบบ มองความผิดพลาดตัวเองได้ดีแล้วก็รีบแก้ไขนะทำให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงานเพราะคุณยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่ายอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองทำผิดนะคะอ่า เป็นคนที่ไม่ใช่แบบว่า ทำผิดแล้วไม่ยอมรับตัวเองอ่ะ อันนั้นน่ะคือ ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในงานนี่แบบ ช้า เพราะว่า ไม่ค่อยยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำผิดนะคะ โอเค มาดูซิว่าทางด้านการเงินนะคะ เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ การเยียวยานะคะ การปฏิบัติฝ่ายวิญญาณนะคะ คุณจะได้เงินจากการเสี่ยงโชคหรือว่า ธุรกิจสีเทานะคะ ค่อนข้างที่จะ ไปทางคุณเลยนะ ความสมบูรณ์นะคะ คุณถูกโฉลกนะคะ เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคหรือว่าธุรกิจสีเทานะ จะทำให้การเงินของคุณเนี่ยมั่นคงแล้วก็ไปได้สวยนะคะ อ่า บางคนเนี่ยนะ ก็ไม่ใช่คนชั่วนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามือขึ้นเกี่ยวกับธุรกิจสีเทานะ อ่า แต่ก็ทำให้ถูกกฎหมายนะคะ คุณก็จะมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยในเรื่องของเงินแน่นอนนะคะ อืม แล้วก็ธรรมวดีนะคะ หญิงที่มีคุณความดีคำสั่งสอนในศาสนา ความจริง ความยุติธรรม ความถูกต้องนะคะ ถ้าหากว่า คุณทำธุรกิจที่มันแบบเกี่ยวกับเทาๆนิดนึง ก็ขอให้ถูกต้องตามกฎหมายนะ ทำให้แบบถูกทำนองคองธรรม รับรองว่าการเงินคุณเนี่ยจะมั่นคงนะ ไม่หลอกลวงใครนะคะ ไม่เอาเปรียบใคร อยู่ในแบบ ศีลธรรมนะ รับรองว่าธุรกิจคุณเนี่ยปังปุริเย่มีชื่อเสียงแน่นอนนะคะ แล้วก็บูทารานะคะ สายน้ำสีน้ำเงินหรือว่าทะเลนะคะ คุณนะคะจะแบบ มีชื่อเสียงนะคะ กว้างไกลเหมือนทะเลที่มันกว้างใหญ่ไพศาลเลยนะ อ่า ถ้าคุณทำถูกต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า แล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ แล้วก็ทำอะไรที่ถูกทำนองคองธรรมนะ รับรองว่าธุรกิจคุณเนี่ยจะปังปุริเย่ แล้วก็การเงินคุณเนี่ยมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอน เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำ เข้ามาแบบทะลุทะลวงแน่นอนนะคะ อ่า โอเคนะคะ มาดูซิว่าทางด้านความรักนะคะ ก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะดูคนโสดก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ การป้องกันนะคะ มีกำแพงนะคะ คนโสดนะ พูดตรงไปตรงมานะ คนไหนที่จะมาจีบคุณเนี่ยนะ จะต้องรักจริงนะ มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงไม่หลอกลวงนะคะ การตรัสรู้นะ เพราะตัวคุณเนี่ยนะ เจออะไรมาเยอะนะ ในเรื่องของความรักนะ ถ้าคนไหนที่จะมาชอบคุณเนี่ย จะต้องจริงจัง แล้วก็ต้องฟันฝ่ากำแพงที่คุณเนี่ยแบบ กั้นไว้ให้ได้ หรือว่าชนะใจคุณให้ได้นะ ไม่ใช่มาแบบกระล่อนปิ้นป้อนคุณไม่เอานะคะ เพราะว่าเสียเวลาคุณคิดอย่างนั้นนะจ๊ะ อ่า แล้วก็นะทักษิณานะก็คือของถวายพระในการทำบุญนะคะหรือว่าทานเพื่อผลอันเจริญนะคะอ่าตัวคุณเนี่ยนะต้องการคนที่แบบ จิตใจดีนะคะแล้วก็ชอบทำบุญทำทานชอบให้หรือว่าต่างคนต่างให้ไม่ใช่ว่าให้แบบฝ่ายเดียวนะคือคุณไม่โอเคนะคือจะต้องให้แบบเท่าเทียมกันหรือว่าต่างคนก็ต่าง support กันและกันนะอ่าคุณมองว่าจะมีความสุขมากกว่าที่แบบ เหมือนให้ฝ่ายเดียวทำฝ่ายเดียวแล้วก็ทุกฝ่ายเดียวนะคะมันไม่แฟร์หรือก็ไม่ยุติธรรมสำหรับคุณนะคะอ่าแล้วก็ภัทรกาลีนะคะก็คือพระแม่ภัทรกาลีนะปราบอสูรทาริกะปราบมารคนไม่ดีนะคะถ้าหาคนไหนคนไม่ดีนะคุณก็ไม่คุยนะอ่าคุณค่อนข้างที่สแกนมากๆแล้วก็ค่อนข้างดูคนออกมากๆเลยนะถ้าแบบ มาแล้วไม่ดีคือคุณตัดจบเลยไม่คบเสียเวลาไม่คุยให้เสียเวลานะคะเพราะว่า เวลามันมีค่านะจ๊ะคุณคิดอย่างนั้นนะโอเคมาดูซิว่าคนมีคู่นะคะเป็นอย่างไรนะจ๊ะคนมีคู่เป็นยังไงบ้างนะคะ ความสุขนะคะ คนมีคู่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขฮิวกันนะคะคำสัญญาแห่งอนาคตนะคะมีการแบบพูดคุยกันถึงอนาคตนะสำหรับคนที่ยังไม่แต่งงานก็จะมีการแบบพูดคุยในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะการเปิดเผยของพระเจ้านะคะคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหรือว่าคอยชี้แนะแนวทางนะหรือว่าตัวคุณเนี่ยนะจะเจอความรักที่ดีเพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำดีนะคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็คุณก็เลยเจอความรักที่ดีแล้วก็จริงใจนะคะมีโอกาสที่จะแบบพูดคุยกันถึงอนาคตนะคะมั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้นได้ถ้าหากคนไหนที่ยังไม่แต่งงานแต่ถ้าหากคนไหนที่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วก็จะมีความรักที่สมบูรณ์แบบนะแล้วก็บางทีก็พากันเนี่ยทำบุญนะพากันเข้าวัดอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะแล้วก็ภูวเนศ ก็คือเทวีภูวเนศนะคะก็คือ รูปลักษณ์ที่สี่นะคะของพระแม่ปารวตีนะคะพระแม่จักรวาลผู้สร้างนะคะอ่าตัวคุณแล้วก็ตัวคนรักนะถ้าหากแบบ อยากจะมั่นคงในเรื่องของความรักก็คือจะต้องเข้าใจกัน แล้วก็จะต้องเรียนรู้แล้วก็จะต้องแบบ ใช้เหตุผลคุยกัน นะคะเพราะว่าตัวคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคนสร้างความรักครั้งนี้มาเพราะฉะนั้นนะความรักครั้งนี้จะไปรอดหรือว่าไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับคุณสองคนนะคะอ่า ต้องเข้าใจความรักให้ดีนะคะ โอเคนะ กามากาลีนะ ก็คือความสุขของพระแม่กาลีนะ ความสมบูรณ์นะ แล้วก็การสมหวังทุกสิ่งอย่างนะ ทุกอย่างคลี่คลายนะคะ อ่า ถ้าคุณมีอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ คุณจะมีความสุขสมหวัง แล้วก็สมบูรณ์ในเรื่องของความรักนะคะ อ่า ก็คือให้อภัยนะคะ แล้วก็เชื่อใจ เข้าใจ แล้วก็วางแผนอนาคต หรือว่าระมัดระวังถนอมน้ำใจกัน รับรองว่าคุณจะมีความรักที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็มั่นคงสมหวังนะคะ แน่นอนนะจ๊ะ โอเคนะคะ มาดูซิว่าทางด้านสุขภาพนะคะ เป็นยังไงนะจ๊ะ ทางด้านสุขภาพนะคะ ความเข้มข้นนะคะ คำแนะนำนะคะ ข้าวของเป็นเจ้าของนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างศึกษาหาความรู้ดีมากๆนะ แล้วก็ระมัดระวังในการใช้ชีวิต ยิ่งคุณอายุเยอะขึ้นเนี่ย คุณก็ค่อนข้างที่จะแบบวางแผน แล้วก็ศึกษาหาข้อมูลว่าสิ่งที่คุณกินนั้นหรือว่าคุณแบบออกกำลังกายนั้นน่ะ มีประโยชน์กับคุณมากน้อยแค่ไหนนะ คุณจะระมัดระวังวางแผนดีมากนะคะ แล้วก็อยากจะแบบอยู่แบบเนี้ยไปนานๆนะคะ ไม่อยากจะเจ็บป่วย แล้วก็ไม่อยากจะให้ตัวเองทุกข์นะคะ คุณก็เลยค่อนข้างที่จะแบบระมัดระวัง แล้วก็วางแผนชีวิตดีมากๆนะ ทำให้สุขภาพของคุณเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ กาลีมหา มายานะคะ ก็คือภาพลวงตาหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือโยกนิทานะ ก็คือแปลว่าการเข้ายานแล้วไม่รู้สึกถึงภายนอกหรือว่าการเสแสร้งทำนะ อืม ถ้าตัวคุณเนี่ยยอมรับแล้วก็จริงใจกับสิ่งที่คุณทำนะ คุณจะมีสุขภาพที่ดี ร่างกายแข็งแรง แต่ถ้าหากคุณไม่ได้ปฏิบัติจริง ไม่ได้แบบว่าทำจริง ไม่ได้ควบคุมอาหารจริง หรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายจริงนะ สุขภาพคุณก็ไม่ได้เกิดผลนะคะ คุณจะต้องปฏิบัติจริงนะคะ ไม่ใช่ว่าทำอะไรที่แบบชั่วคราวนะ อ่า ถ้าหากคุณทำอะไรที่ชั่วคราว สิ่งที่คุณทำนั้นก็ไม่ได้เกิดผลจริงๆนะคะ อ่า แล้วก็กาลียันตานะคะ ก็คือปกป้องสิ่งที่ชั่วร้ายและมนต์ดำ ทำลายศัตรูให้แพ้พ่าย ช่วยรักษาขจัด ความเจ็บปวดแล้วก็ความทุกข์ทรมานนะคะ อ่า เห็นไหม ถ้าคุณรู้จักวิธีในการดูแลตัวเอง รับรองว่าตัวคุณเนี่ยก็จะมีสุขภาพที่ดีแน่นอนนะคะ เพราะว่า คุณมีเกราะป้องกัน คุณศึกษาหาความรู้ แล้วก็คุณดูแลเอาใจใส่ สิ่งนี้แหละก็คือเป็นสิ่งที่เป็นเกราะป้องกันตัวเอง ทำให้คุณสุขภาพดีนะคะ อ่า โอเคนะคะ มาดูซิว่า คำแนะนำนะจ๊ะ เป็นยังไงนะ คำแนะนำนะคะ เป็นอย่างไร การกำหนดนะคะ ความเข้าใจนะคะ ถ้าคุณเนี่ยเข้าใจกับสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ จุดเริ่มต้นนะ ถ้าคุณประสบความสำเร็จแล้วนะคะ คุณอย่าลืมตรงที่คุณมา หรือว่า คุณเคยผ่านอะไรมานะ กว่าคุณจะมาประสบความสำเร็จขนาดนี้นะ คุณอย่าหลง อย่าลืม อย่ามองข้ามกับสิ่งที่คุณเคยเจอมานะคะ อ่า ถ้าคุณเนี่ยนะ แบบ มองข้ามจุดเริ่มต้นที่คุณเนี่ย เคยเจอมาหรือว่าเคยเป็นมานะ ตัวคุณจะแบบ ไม่ประสบความสำเร็จตามที่คุณ มุ่งหวังตั้งใจก็จะเป็นแค่ชั่วคราวนะคะ อ่า เพราะว่าคุณหลง ในแสงสีเสียงนะคะ คุณแบบ ไม่มีสตินะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้แบบอยู่ไม่นานนะคะ ไม่ยั่งยืนนะคะ เพราะว่าคุณหลงนะคะ แล้วก็กมลาเทวีนะคะ ก็คือพระแม่ลักษมีความมั่งคั่งนะคะ จงรักษาความรักที่คุณมีให้ดีนะ ความรักที่ดี ความรักที่จริงใจจงรักษานะคะ ไม่ใช่ว่าแบบ รักแบบทิ้งๆขว้างๆนะคะ คุณจะไม่ได้เจอความรักที่จริงใจถ้าหากว่าคุณไม่ได้จริงใจกับเขาก่อนนะคะ แล้วก็ การาธารานะคะ ก็คือพระแม่คงคานะ ขอขมาพระแม่คงคาหรือว่าสืบสานประเพณีนะคะ ถ้า คุณผิดก็ต้องรู้จักขอโทษ ให้อภัย อย่ามีอีโก้ ให้ลดอีโก้ลงนะคะ อ่า แล้วก็อย่าถือทิฐิ นะคะ เดี๋ยวจะจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้อง แบบ รู้ใจเขาใจเราให้อภัยกันและกัน แล้วก็ รู้จักมีเหตุผล แล้วก็ ระมัดระวังอย่าประมาท แล้วก็อย่าพูดอะไรที่ทำร้ายจิตใจกัน จะทำให้ความรู้สึกนั้นน่ะ มันแบบเสีย แล้วก็คำพูดของคุณอาจจะบั่นทอนจิตใจของอีกฝั่งหนึ่งหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ โอเค จบแล้วนะคะสำหรับการทำนายของชาวราศีพิจิกประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รัก แล้วก็ที่สำคัญ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะ เพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ